ก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาทำความรู้จักกับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อนเล่นกีฬากันครับผม
การยืดกล้ามเนื้อ การยืดกล้ามเนื้อเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้อมีความพร้อมสำหรับการออกกำลังกาย สามารถช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บได้ ทำให้มัดกล้ามเนื้อผ่อนคลายและมีความยืดหยุ่น เนื่องจากมัดกล้ามเนื้อที่ขาดความยืดหยุ่นนั้นจะทำให้เราเคลื่อนไหวได้จำกัด และมีโอกาสฉีกขาดได้สูง ดังนั้นควรยืดกล้ามเนื้อประมาณ 10-15 นาที ก่อนและหลังออกกำลังกายเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ ท่ายืดกล้ามเนื้อมีดังนี้ ท่ายืดกล้ามเนื้อคอ ท่าเอียงศีรษะไปทางซ้ายขวา ใช้มือจับด้านข้างของศีรษะ ดึงลงให้รู้สึกตึงค้างไว้ 10-15 วินาที ทำซ้ำ 4-5 รอบและเปลี่ยนข้าง นำมือประสานหลังศีรษะ จากนั้นก้มศีรษะ พร้อมหุบศอกให้รู้สึกตึงคอด้านหลัง ค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาที ทำซ้ำ 4-5 รอบ ท่ายืดกล้ามเนื้อข้างลำตัว ยกแขนขึ้นหนึ่งข้าง อีกข้างจับที่เอว จากนั้นเอียงตัวไปฝั่งที่จับเอว ค้างไว้ 10 วินาที ท่ายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ ให้นำแขนข้างหนึ่งยื่นไปขวางกับลำตัว ใช้แขนอีกข้างอ้อมดึงแขนไว้ พยายามดึงให้เข้ามาชิดที่อก ค้างไว้ 10 วินาทีแล้วสลับข้าง ยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและกล้ามเนื้อหลัง ยืนเท้าชิดสองข้าง หรือนั่งยืดขาเท้าชิดทั้งสองข้าง ใช้มือทั้งสองข้างก้มลงมาจับที่ปลายนิ้ว ห้ามงอเข่า ค้างไว้ 10 วินาที
เมื่อเราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับ เมื่อนักเรียนรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้ทำท้ายคลิปวิดีโอนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกทักษะการโยนบอลนะครับโยนบอล อุปกรณ์ ใครที่มีลูกบอลให้นำมาใช้ใครที่ไม่มีสามารถ ประดิษฐ์เองได้นะครับหรือใครที่ไม่มีอีกนักเรียนสามารถไปหาอุปกรณ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อนักเรียนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทักษะการโยนบอลนะครับ แต่ครูจะเพิ่ม ขั้นที่มันยากขึ้นไปอีกนะครับคือโยนขึ้นแล้วปรบมือนะครับ ให้นักเรียนปรบมือก่อน3ครั้งนะครับจะไล่จาก1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะโยนเรามาสร้างความคุ้นเคยกับลูกบอลก่อนนะครับ สร้างความคุ้นเคยกับลูกบอล อย่าให้บอลตกหรือจะสลับขาก็ได้นะครับ ทำให้มันเร็วๆนะครับ เมื่อเราคุ้นเคยมันแล้ว ทีนี้เรามาฝึกการโยนนะครับเหยียดแขนออกไปข้างหน้านะครับ ออกไปด้านข้างแขนให้ตึงนะครับ แล้วเราก็โยนขึ้นปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่ง เท้าห้ามขยับนะครับ เท้าห้ามขยับโยนขึ้นอีก1 2จับ1 2จับต่อไป1 2 3จับ1 2 3จับ เราจะฝึก การทรงตัวและการบังคับลูกบอลไม่ให้หนีจากมือเรานะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3 4 5จับ1 2 3 4 5 6จับฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม ครับผมหลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใดครับ เดี๋ยวครูจะมีงานให้นักเรียนปฏิบัตินะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นตามนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนปฏิบัติและ ให้นักเรียนส่งครูนะครับผมถ่ายรูปมาส่งครูนะครับ ครับผมไว้ไปเจอกันคลิปหน้าครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ